สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับแสงอีกแล้วนะวันนี้เนี่ยก็จะมาทำการเก็บผักซึกกับดอกขจรกันอยู่นะนี่ดูนะคะแม่กับน้ากำลังทำการเก็บ ขจรดอกขจรดอกสลิดนะคะแสงไม่รู้ว่าจะถ่ายได้อีกนานแค่ไหนเพราะว่าเครื่องโทรศัพท์เนี่ยกำลังจะร้อนนะเดี๋ยวแสงจะมาเอานี่ก่อนนะ นี่ อ่ะ แสงจะใช้กรรไกรนะคะตัดเลย นี่ตัดให้ร่วงมาเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ กระแป๋งอยู่ฝั่งนู้นอีก <laughs> กระแป๋งอยู่ที่แม่กับน้านะ เดี๋ยวแสงจะพามาดูตรงนี้นะคะนี้ขึ้นที่กกเลยเนาะเอ่อ เก็บได้เรื่อยๆนะคะตัดแล้วก็เก็บ แต่อันนี้ไม่ค่อยสวยนะนี่เหมือนมีหนอนมีอะไรเห็นไหม นี่นะ ก็ เดี๋ยวจะมาเก็บทีหลัง ว่าอันนี้มด เห็นไหม มีมดตัวน้อยๆอยู่นะแสง ตรงนี้ผักซึกก็เยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยว นี่ อันนี้ก็สวยนะนี่ก็ขึ้นกกเหมือนกันเพราะว่า มีการเผาไฟเนาะเขาก็เลยขึ้นกก ระวัง ลองบุ้งด้วย มี นะคะ โอเคได้ประมาณนี้เดี๋ยวแสงขอเข้าร่มก่อนนะเดี๋ยวโทรศัพท์ เวลาเครื่องร้อนเนี่ยเขาจะตัดทุกทีเลย นี่นะ นู่นเข้าไปเอาดอกสลิดกันนะคะ <laughs> นู่น เดี๋ยวขอเอา
มดแดงวะ
ไว้ก่อน เข้าไปแล้ว
ได้แล้วหลังมดแดง
ไปเอาตรงนู้นก็ได้มั้ง นู่นนะคะ นู่นตัดที่สั้นๆอยู่ นู่นก็เห็นไหมไกลๆนู่นนะคะ โอเคมาแล้ว ต้องเอาไม้ขอบมาเกี่ยวมันอยู่ข้างบนหมดเลยอะ
มันรูดดอก รูดหมดแล้วยังอยู่ยังอยู่ เอาเอาเชือกเก็บแล้ว
นี่ เห็นไหม นี่
แม่เขาทำอะไรกินหาไม่ก็พาเดี๋ยวไม่เอา มันโรยแล้วนะนานเป็นครึ่งเดือนแล้ว
มันบานแล้ว แม่เอาก็ขอกระแป๋งมา
ผลมาไง
ฝนมา
ดอกไอ้พะนั้นก็ยอดก็ผัดได้เนี่ย
นวดผัดได้
เออยอดผัดได้เขาก็ผัดแบบนั้นอะ อร่อย บ้านเพลงก็คงไม่กินกันเลยมั้งแถวนั้นนี่ฮะ กินหมูกินไก่กว่า
เดี๋ยว หมดแล้ว
อืม
นู่นนะดินู่นนะอยู่สูงริ้วเลย
อืม
นะแม่ ไอ ผักซึกอะ ตรงนู้นน่ะอันนั้นนั่นตำหนูไม่ได้ไปตัดมา เดี๋ยวแสงจะพาไปดู ผักซึกอีกต้นหนึ่งนะนี่ ไอข้างในนี้เห็นไหม นี่ข้างในจะเห็นผักซึกอยู่ต้นหนึ่ง สังเกตเอาดีๆนะ <laughs> แล้วก็ ตรงนี้ก็มีต้นใหญ่อีกสองสามต้นนะอยู่ข้างในป่านี่ นี่อยู่ข้างในรกๆเนี่ย แสงไม่พาไปดูแสงจะไปดูอีกที่หนึ่ง โอ้ อีกที่หนึ่งก็คงไม่มีแล้วนะ คงจะไม่มีอะแสงมองจากนี้ไม่เห็นแตกเลยอะนะ ระหว่างเอ่อ ตรงกลางไปๆแหละจะเห็นเหมือนตอ ตอไม้อะไรสักอย่าง something <laughs> นะเดี๋ยวจะไปเก็บที่อื่นละ เก็บที่อื่นต่อ โอเคนี่นะคะนี่ก็เป็น เอ่อที่เก็บมานะคะ ผักซึกนะที่เก็บมาในวันนี้แล้วก็นี่ อันนี้ดอกขจรนะคะ นี่ที่เก็บมาวันนี้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแสงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปแสงจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้แสงเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ